NBT 11 ทีวีอีสาน
ไปต่อกันทางก็ยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ อดีตครูศิลปะ เปิดแกลเลอรี่ภาพวาด3มิติครับ
อืม
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเด็กน้อย ทั้งผู้ใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหม่องเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม สร้างความสนุกสุขสนานในการถ่ายภาพครับ โอ้ งามอีหลี ที่แกลเลอรี่ภาพวาด3มิติเลขที่228หมู่17 บ้านขวาวถนนสายมหาสารคาม101ครับนายปราโมทศิริลักษาสิทธิ์อายุ 68 ปี อดีตครูสอนศิลปะโรงเรียนบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม เปิดแกลเลอรี่ภาพวาด3มิติ เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ เป็นบ่องเรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมครับ พร้อมกับถ่ายทอดผลงานศิลปะให้กับคนรุ่นหลัง สร้างความสุขสนุกสนานในการถ่ายภาพ ถือเป็นสถานที่แรกของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยโอ้งามอีหลีครับ
อยู่ไสเกาะ
อยู่จังหวัดมหาสารคามอยู่ตำบลบ้านขวาว
บ้านขวาว
ครับ
อ๋อ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามคุณปราโมทศิริลักษาสิทธิ์ครับเราได้บอกว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยครับตัวเราเองครับตัวอาจารย์เองนะครับมีแนวคิด ในการเอาบ้านของอาจารย์เองมาเป็นแกลเลอรี่
แล้วคือวาดคือแท้ล่ะฮึ
โอ้ไปเหยียบเลยติเนี่ยคือจังไดคือเราวาดพื้น
เห็นไหม มันเป็นอิหยังเกาะเป็นใบบัวแม่นบ่
แม่นครับ
ใบบัวที่ใหญ่ๆคือกระด้ง
บัวหยังบัวหลวงแต่ จำชื่อบ่ได้ขออภัยครับฮู้แต่ว่าเป็นใบบัว
บ่แน่ใจบ่แน่ใจค่ะ ค่ะ
ซึ่งใช้พื้นที่บ้านของเรานี่แหละเป็นแกลเลอรี่
อ๋อวาดเสมือนจริงเลยเนาะ
ขนาดเฮานะเฮาเดี๋ยวบ่มีความเป็นศิลปะเฮาก็ยังเห็นว่างาม
คือคัก ค่ะ ค่ะ
คนที่เพิ่นเป็นทางด้านศิลปะเพิ่นก็ต้องคลั่งไคล้ไปอีกแบบหนึ่ง
เพิ่นก็สิมีความคิดศิลป์ๆจักหน่อยเนาะ
อันนี้คืออิหยังอวตาร
คือจั่งอวตารนี่ล่ะ
อ๋อแม่นๆๆภาพวาดได้เหมือนจริง ซึ่ง ในช่วงของ การสะสมนะครับเป็นการ เก็บผลงานครับของช่างภาพอีกหลายๆคนหลายๆท่านครับมา
มาช่วยกันวาดบ่
วาดภาพมารวมๆกันหลายๆคนหลายๆท่านมาร่วมกันร่วมผลงานกัน
อ๋อ ว่านี่อันสะพานไม้แกดำแม่นบ่นี่
แม่นครับมหาสารคามสะพานไม้แกดำเอ้านี่คือสวยแท้
โอ้ภาพสามมิติ
อ๋อเวลาเขาถ่ายรูปออกมาเนี่ยเขาก็สิเป็นคือจั่งแบบอยู่เทิงอากาศจั่งซี้อันภาพนี้จั่งภาพนี้เดะ
คือจั่ง
เนี่ย
เราอยู่หยังก็อยู่ในสถานที่จริงลอยเทิงฟ้าอยู่เทิงน้ำจั่งซี้บ่
แม่นครับ โอ้เป็นตาไปเดะล่ะครับบัดใดเนี่ยอ๋อ
ป๊า ดเป็นตาส่งลูกส่งหลานไปเรียนแท้
ไปเรียนครับใช้เวลานี่วาดรูปนี่กว่า9เดือนเดะครับพี่เอ
โอ้โฮ
รวมๆแล้วนี่ครับใช้เวลาเกือบ1ปีในการเตรียมสถานที่
ค่ะ ค่ะ
ให้บริการทุกมื้อครับตั้งแต่9นาฬิกาหรือว่า9โมงเช้าฮอด5โมงแลงครับแต่มีข้อปฏิบัติในการเข้าชมเดะ
ว่า
ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เช่น
อ๋อ
ต้องแสดงตัวตนผ่านคือแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้โชว์ใบรับรองหรือใบ certificate นะครับว่าฉีดวัคซีนละ2เข็มเนี่ยคือจั่งม้าลอยออกมาว่าจั่งซี้
จ้ะ
คือจั่งภาพลอยออกมามีการคัดกรองวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยถอดเกิบหรือว่าถอดรองเท้า
ค่ะ อืม ค่ะ
สวมถุงเท้าทุกท่านทุกคนพร้อม
ค่ะ
เพื่อบ่ให้เหงื่อนี่ไปทำลายสีสันของภาพ
อ๋อ เดี๋ยวไปเฮ็ดปฏิกิริยาสารเคมีทางวิทยาศาสตร์
แม่นครับ เพื่อเป็นการป้องกันสีของทางเพิ่นนั่นแหละครับ ใส่ถุงเท้าเข้าไปพร้อม
ค่ะ
ส่วนราคาเข้าชมนี่แหละครับ ผู้ใหญ่ก็ราคา 80 บาท น้องๆ เด็กน้อย 40 บาท
ก็ถือว่าบ่แพงค่ะ
ครับ แบ่งออกเป็นห้าห้องครับพี่เอ๋
ค่ะ
มีห้าห้องให้เลือก แต่ละห้องก็สิเป็นการถ่ายทอดผลงานศิลปะแต่ละรูปแบบ
มีห้องหยังแหน่เอา
เช่น ห้องโถงก็สิมีกู่มหาธาตุ เป็นกู่มหาธาตุ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ทางวัฒนธรรม
ปางกู่บ้านขวาว
ศาสนาค่ะ
ครับ พระธาตุนาดูน
ค่ะ
สะพานไม้แกดำเมื่อกี้
ที่เฮาเบิ่งไปว่างหั้นค่ะ
แม่นครับ เป็นสถานที่สำคัญสำคัญนี่แหละครับ รวมพื้นที่สำคัญสำคัญมาไว้
ค่ะ
ของมหาสารคามนี่แหละครับๆ
มีลิงเจ๊ก
แม่น ลิงกับทางโกสุม
ค่ะ
นอกจากนี้ครับ
โอ้ จำได้ จำได้
มีบ้านผม
แต่น้อยๆ บ่ถืกกับลิง ไปโกสุมนี่ล่ะ เฮาถือบักถั่วอยู่มาญาดบักถั่วเฮาแล้วเล็บเพิ่นแหลมนะ ข่วนเฮาเลือดออกเลย
โอ้ย ไปหักนำเสารถ ตะกี้รถเฮามันสิมีเสาหยัง เสา
เสาอากาศ
เสาอากาศ
เสาอากาศวิทยุ
หักหมด มุ่นหมด
<laughs>
สิไปด่าก็บ่กล้าเด้
ต้องเมตตาสัตว์นี่ อดเอาว่าซั่น
ส่ำนั้นกันเด้อ <laughs> ทั้งศูนย์เลยเฮ็ดหยังบ่ได้
ค่ะ
นอกจากนี้ครับก็มีห้องที่เป็นห้องคิงคอง จั่งเพิ่น ค่ะ กรีดภาพที่ผ่านมาครับ อวตารก็มี โอ้ เพื่อให้เด็กน้อง
คันคุณทักษิณไปวาดก็สิเป็นเวตาล
อุ้ย อย่าทว่าวาดครับ <laughs> แต่เขียนตรงซื้อกับเบี้ยวหน้าเบี้ยวหลัง
เตี้ย
ครับ เป็นความสุขครับ
มันต้องมองเป็นศิลปะนี่ ลายมือก็สิเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งของเฮาแม่น
แม่นบ่ <laughs> มองแบบศิลปะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งครับ ไปเที่ยวกันได้ครับ อยู่ที่บ้านขวาว ถนนสายมหาสารคามร้อยเอ็ดครับ ไปเที่ยวกันได้